ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสอปชตนั้นไม่ใช่ศูนย์ของหน่วยงานใดหรือของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่เป็นศูนย์รวมใจของพลเมืองทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงท่านคิดว่าทุกวันนี้เรามีพลเมืองมากพอแล้วหรือยังคะทุกวันนี้เรายังมีพลเมืองอยู่ไม่มากนะักเราจึงยังขาดกําลังสําคัญในการพัฒนาบ้านเมืองภารกิจในการสร้างพลเมืองจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะจากเยาวชนและประชาชน สร้างให้เป็นพลเมืองและจากพลเมืองที่มีอยู่บ้างแล้วเราต้องช่วยกันพัฒนาให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเป็นผู้มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตประจำวันแม้จะมีพลเมืองแล้วแต่ถ้าเราต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำผลจะเป็นอย่างไรคะ เมื่อสร้างพลเมืองได้แล้วหากพลเมืองนั้นไม่มีการรวมพลังกันต่างคนต่างทำรรคนละทิศคนละทางการแก้ปัญหาการพัฒนาประเทศและการพัฒนาประชาธิปไตยก็จะไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นเราจึงต้องมีศูนย์กลางในการทำกิจกรรมประชาธิปไตยเกิดขึ้นในระดับตำบลที่เรียกว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชต โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตอได้ร่วมกับสำนักง,งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศนและหน่วยงานต่างๆเช่นกรมการปกครองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมการพัฒนาชุมชนกรมกิจการผู้สูงอายุกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ส่งเสริมให้เกิดศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสอสอปชาตอขึ้นทุกตำบลและในบางตำบลน,นั้นมีจำนวนมากกว่าหนึ่งแห่งรวมถึงแขวงในกรุงเทพมหานครรวมทั้งในเทศบาลและมหาวิทยาลัยบางแห่งด้วยขณะนี้เรามีสสปชาตอทั้งสิ้น7,517แห่งซึ่งมีกรรมการสสปชาตาที่มาจากบุคคลหรือคณะบุคคลผู้มีจิตสานึกสาธารณะเช่นประชาชน กรรมการหมู่บ้านหรือกอมอกรรมการชุมชนหรือกอชอกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านหรือตำบลกลุ่มผู้สูงอายุอาสาสมัครสาธารณาสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมอผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอชอ,อาสาสมัครกสนเป็นต้นกลุ่มบุคคลเหล่านี้นี่แหละค่ะต่างเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวม มุ่งหวังให้ประชาชนในชุมชนหมู่บ้านหรือตำบลน,นั้นมีความสุขโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆโดยมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. เป็นศูนย์กลางพัฒนาประชาธิปไตยสำหรับกรรมกา,ารสสปชตผู้นำชุมชนและประชาชนในตำบล ใช้เป็นที่ประชุมร่วมคิดร่วมวางแผนในการทำงาน 2. ให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองคุณภาพประชาธิปไตยและการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนนั้นมีจิตสำนึกการเป็นพลเมืองมีวิถีชีวิตประชาธิปไตยมีวินยัยและมีความรับผิดช,ชอบเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ต่อต้านการทุจริตโกงกินคอร์รัปชันและการทุจริตในการเลือกตั้ง 3. ส,ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตยและหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยได้แก่การส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตปกติของประชาชนเช่นกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านงานประเพณี งานรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมการกำจัดยุงลายหรือกิจกรรม6สัปดาห์ประชาธิปไตยเป็นต้นนอกจากนั้นสสปะชะตควรส่งเสริมให้มีหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยขึ้นอย่างน้อยตำบลละ1ห,หมู่บ้านหรือ1ตำบล1ห,หมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ 4. พัฒนาต่อยอดการเสริมสร้างและขยายเครือข่ายพลเมืองสสปะชะตต้องส่งเสริมสร้างความเป็นพลเมือง และขยายเครือข่ายพลเมืองที่มีคุณภาพให้มากขึ้นเพื่อเป็นฐานพลังของสอสอปชตในการขับเคลื่อนและพัฒนาประชาธิปไตยในตำบลหรือหมู่บ้าน 5. สร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งการเลือกตั้งจะไม่ประสบผลสําเร็จเลยถ้าประชาชนนั้นไม่เข้ามามีส่วนร่วมรวมถึงภาคส่วนต่างๆทั้งในส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐทวิสาหกิจหรือในภาคเอกชนนั้นไม่ให้การสนับสนุนดังนั้นสสปะชะตจึงต้องสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายทั้งในช่วงก่อนระหว่างและหลังการเลือกตั้งมาช่วยกระทําให้การเลือกตั้งนั้นมีคุณภาพและได้ผู้แทนที่ดีไม่มีการทุจริตในการเลือกตั้งค่ะ ภารกิจในการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยของสอสอปะชะตจะสำเร็จได้ไม่อาจทำโดยลำพังนะคะแต่จะต้องร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆงานนั้นจึงจะสำเร็จแล้วท่านคิดว่าองค์กรหรือเครือข่ายเหล่านั้นมีอะไรอยู่บ้างคะ<ม>องค์กรหรือเครือข่ายภาคส่วนต่างๆที่ร่วมงานกับสอสอปะชะตนั้นได้แก่ กรรมการหมู่บ้านหรือกมกรรมการชุมชนหรือกอชอกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านหรือตำบลกลุ่มผู้สูงอายุอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหม,มู่บ้านหรืออสมอผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอชอ,อาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยหรืออสอปชอ,อาสาสมัครกสนอรอดอจิตอาสาลูกเสืออาสากะกะต นอกจากนั้นยังมีบุคคลหน่วยงานภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่สามารถร่วมมือหรือสนับสนุนสสปชตได้เช่นจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนวัดครูพัฒนากรสาธารณาสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาคมมูลนิธิชมรม สมโมสรธนาคารบริษัทห้างร้านต่างๆรวมทั้งฝ่ายการเมืองเป็นต้นศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสอพชตน,นั้นไม่ใช่ศูนย์ของหน่วยงานใดหรือของใครใคนใดคนหนึ่งนะคะแต่เป็นศูนย์รวมใจของพลเมืองทุกคนที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยให้เจริญงอกงาม อย่างรากลึกยืนต้นอย่างมั่นคงผลิดอกออกผลให้คนไทยทุกคนได้เก็บกินและดำรงชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาอันอบอุ่นของต้นไม้ประชาธิปไตยต้นนี้ด้วยความผาสุกตลอดไปสสปะชะที่เราทุกคนได้สร้างขึ้นจะมีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนมั่นคงหรือล้มหายตายจากไปคำตอบ ึงอยู่ที่พลเมืองคุณภาพทุกคนค่ะ